ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าสงครามเก้าทัพที่ผ่านมาในครั้งอดีตกาลนั้น ใครคือผู้พิชิตศึกครั้งนี้ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride กรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการกู้ชาติบ้านเมืองจากพม่า โดยที่พระองค์เสด็จทำสงครามตลอดเวลา นับตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ตลอดจนถึงรัชสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง แม้ว่าพระองค์จะเป็นนักรบผู้กล้าหาญ แต่นั่นก็ยังทำให้พระองค์ทรงเป็นวีรบุรุษที่ถูกลืม ด้วยเหตุนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน จึงได้นำผู้บริหารทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาร่วมรำลึกถึงพระองค์ ด้วยเกียรติประวัติความห้าวหาญความเก่งกล้าสามารถของพระองค์ได้เลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ทหารฝ่ายไทยและพม่า พระองค์จึงได้รับยกย่องว่า พระยาเสือ
ครับนี่คือศาลกรมราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระอนุชาธิราชเจ้าของ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นะครับซึ่งพระองค์เป็นแม่ทัพ มารบณสถานที่ตรงนี้นะครับคือสมรภูมิแห่งทุ่งลาดหญ้าตรงนี้เป็นศาลแล้วก็มีพระรูปที่เห็นนี่ครับกระชากพระแสงดาบ พระริยาบถของพระองค์ในวันชนะศึกทุ่งลาดหญ้า นะครับสร้างขึ้นเมื่อวันที่แปดกันยายนพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหกแต่จริงๆแล้ว พระรูปของกรมราชวังบวรเนี่ยในจังหวัดกาญจนบุรีมีหลายที่นะครับ มีอยู่ ที่ในค่าย ที่หน้ากองบัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า มีอยู่ที่หน้า กรมทหารราบที่ยี่สิบเก้า มีอยู่ที่หน้ากองพันทหารราบที่สาม แล้วก็มีอยู่หลายจังหวัดด้วยนะครับเพราะว่า กรมราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเนี่ยพระองค์ทำการรบ ทั่วไปในสยามประเทศนี้ นะครับไม่มีเมล็ดกรวดเมล็ดทรายที่ไหนที่ไม่รองรับพระบาทของพระองค์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ลูกหลานเหลนโหลนสายเลือดไทย ที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี นะครับไม่ควรที่จะพลาดที่จะเข้ามาสักการะบูชา ซึ่งพระองค์ได้ รักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกหลานตราบเท่าทุกวันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างใหญ่หลวงนะครับที่ลูกหลานเหลนโหลนไม่ควรจะมองข้าม
ดังนั้นการสร้างอนุสาวรีย์ของพระองค์ไว้เพื่อเตือนใจคนรุ่นหลังให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นตัวอย่างในการเสียสละเพื่อชาติเพื่อชาวไทยจะได้เอาเยี่ยงอย่างและกราบไหว้บูชาตลอดไป